วัดกุดจิก ตำบลกุดจิก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมา ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สืบสานประเพณีวันสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันเสาร์ที่ สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเสาร์ที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้า บำเพ็ญกุศล เนื่องในวันธัมมัสสวนะ เก้านาฬิกา ประกอบพิธีบวงสรวงท้าวสุรนารี คุณย่าโม องค์ประจำวัดกุดจิก สิบนาฬิกา บำเพ็ญกุศล อุทิศถวายอดีตบูรพาจารย์วัดกุดจิก สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพลแด่พระภิกษุสงฆ์และสามเณร วันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเช้า บำเพ็ญกุศล เนื่องในวันสงกรานต์ สิบนาฬิกา ตั้งกองผ้าป่าสามัคคี สิบเอ็ดนาฬิกา ถวายภัตตาหารเพล สิบสองนาฬิกา แห่กองผ้าป่าสามัคคีรอบพระอุโบสถ และประกอบพิธีถวายผ้าป่า สิบสามนาฬิกา สรงน้ำพระ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี สืบสานประเพณีวันสงกรานต์ที่วัดกุดจิก ในวันเสาร์ที่ สิบสอง และวันอาทิตย์ที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านสามารถร่วมทำบุญผ่านบัญชีธนาคารออมสินสาขาสูงเนิน เลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม แปด สาม แปด แปด หนึ่ง ห้า สี่ ห้า ชื่อบัญชีวัดกุดจิก ติดต่อสอบถามงานบุญ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ เจ็ด สอง ห้า หนึ่ง พระครูโสพลวรธรรม เจ้าอาวาสวัดกุดจิก หรือติดต่อไวยาวัจกรวัด นายสมหมายเทพสูงเนิน โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ห้า